สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวบอยมา เลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับมื้อนี้กะมาช่วงบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ให้แม่ๆ เอฟ ซี ครับเพิ่นสั่ง ไว้กับบ่าวบอยนะครับผม มื้อนี้กะมากับพี่สีครับ มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ให้ เอฟ ซี มาหาซอยกันครับ พี่ห้อยดินเพิ่นกลับไปอีกหม่องนึงนะครับผม มือนี้นะครับสีได้นอดังดินนองามๆให้พี่น้องรับชมกันบ่ฝากติดตามเป็นกำลังใจไปให้บ่าวบอยนี้ด้วยครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับสวัสดีครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ นางดินเห็นแต่ปลายครับ ปลายน้อยครับนางดินน้อย ก็เอาคือเก่าครับ ขุดเบิ่งก่อนครับผมสิได้แง่ซ้ำใดครับ โอ้เอ็น ออกมาจากทางใดครับนอน โอ้มันเป็นอันนี้มันนิดเดียวเองพี่น้อง นิดนึงเอาแล้วครับ ผมไว้ อันแรก อันแรก ออกนิดเดียวนึงครับน้อยน้อยน้อยนึง ครับพี่น้องน้อยนึงครับเห็นแต่ปลายครับ เนาะ เห็นแต่ปลายเห็นแต่ปลายครับ นางดิน งามๆครับพี่น้องครับ จอดเลยครับ ขาวๆเลย นี่น้องเล็กแหกมันมาแล้วครับพี่น้อง ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อไม้เพิ่งออกใหม่ครับพี่น้องโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อหนึ่ง โอ้สองอันเลยครับ ครับปอกต้มซ้ำนี้ครับแซ่บอร่อย นี่ อ่อนๆครับอ่อนๆ มาแล้วหน่อแรก เอาละครับ อ๋อสองครับ โอ้พี่หน่อหนึ่งครับผม หน่อหนึ่งหน่อหนึ่ง แมนบอกพี่น้องโอ้นี่เลยครับ แมนแมนครับแมน หน่อนางดินครับ หนึ่งสอง อ๋อพอดีพอดี ว้าว มาแล้วหน่อที่สามครับสวยๆครับ ครับ นี่กันพี่น้อง แชะ ผมถมไว้ครับถมไว้ครับก็ นี่อีกหน่อหนึ่งครับ โอ้อีกอันหนึ่ง โอ้ สองอันพี่น้อง นี่ นั่งดินหน่อยต้มนะครับผม ต้มแซ่บด้วยครับผมพี่น้อง อืม หน่อสำนีกินอร่อย ครับผม อ่อนๆพี่น้อง อ่อนอ่อน โอ้นครับผมพี่น้อง หน่อหนึ่งด้านในครับ ด้านในด้านใน อุ้ยสองอันพี่น้องนี่นะ นี่อันหนึ่งครับ สองอันสองอัน นี่อีกว่า มันนั่งดินว่ะพี่น้อง ดังแจ๊กแจ๊กแจ๊ก อู้อีหลีเห็นแต่ขาวๆครับ หาหมองเขากันครับผมพี่น้อง หกลายครับหมองบ่าวบอยอยู่นี่ เดี๋ยวมาเอานอนนี่ก่อนครับนี่ เอานอนนี่ก่อน คนอื่นจะว่ากันครับบ่รู้สิเอาได้บ่พี่น้องหนึ่งสอง สุดเสียมครับสุดเสียมบ่าวบอยเลย ได้กำได้กำดามเอาครับ โอ้โห ถนัดเลย บ่ถนัด บ่ถนัดพี่น้องบ่ถนัด อ้วนมาแล้วครับ น้องอ้วนๆมาแล้วครับพี่น้องนะครับ เหลือเหลืออีกสองอันครับผม อันนี้เอาอันนี้ก่อนครับนอนครับ วันเป็นนั่งดินอยู่ครับผมพี่น้อง ใช่น่าจะใช่นางดิน เป็นขาวๆ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ ขาวๆครับขาวๆ หน่อย มาแล้วมาแล้ว พอดีคำ นอนหนึ่งครับผมโอ้ยยังสิเอาได้นอน ครับ โอ้ไปทางไหนพวกครับ ขั้นเงาอยู่กอนี่ก็สิซับง่ายอยู่ครับพี่น้อง นี่อยู่กอนี่อีหลีครับ กอนี่อีหลีพี่น้องหนึ่งสอง อืม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า นี่ครับผม โอ้ยครับผมพี่น้อง เขียนชั่วเบิ้ง ดังชั่วเบิ้งพี่น้อง เห็นปะครับผม ขาวๆบนครับ อึ๊บอึ๊บนี่ ขาวขาวขาวมาแล้ว มาแล้วจ้า นางดินสวยๆครับ นะครับผม มีอีกไหม ไม่มีไม่มี พี่น้องกองอีเล่อยู่พี่น้อง ขอบคุณครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก มึงนอนนั่งดินนอนอีกพี่น้องเอ้ย ปาด นอนเอียดเลียดอยู่พี่น้องเอ้ยปืดปาดปืดปาดปาดปาดปูดแปดปาด ผู้ใดก็จะมาเด้อ มองนี่ข่อยเอาแล้ว พุ่นครับ อุ้ยพี่น้อง นอเดียวครับเบิ้งเลยครับผม พุ่นนอหนึ่งซักหัวลงของล่างพุ่นครับ นอน่ะ เปิดสมัครคักแน่พี่น้องหนึ่งสอง อุ้ยเงา หนึ่งสอง ขาดแล้วครับ ขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้วครับ เปิด เปิดเป็นเงาในพี่น้อง นะครับ ปักน้อยหนึ่งครับผมพี่น้องนอนนี่ นางดินมาแล้วครับหน่อแรก หน่อแรกที่ใหญ่ๆ หน่อแรกที่ใหญ่ๆครับ เบิ่งหน่อนี่ครับหน่ออีกสองหน่อ อีกสองหน่อครับ ครับผม นอนอีกเอาอย่างไรเนาะบ่าย ก็บังเจินเทินกันเนาะ นี่ นี่ครับผม ครับผมก็จะได้มุมก็จะได้สาก อ๋อมาแล้วครับมาแล้ว หน่อนี้ก็สวยครับ อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนแอนแอน ครับข้างบนครับเป็นถมพี่น้อง พูนครับ เทิง อึ๊บอึ๊บ หน่อนี่จะเอาจังใดนี่พี่น้อง หัวสักลงไปหัวใส่นี่ โอ้หัวสักลงไปหัวใส่เนาะนอน สับนี่ได้ครับ อึ๊บอึ๊บ งัดงัด นี่ มันนะครับ นอที่สามครับพี่น้อง โอ้ยมือสามนอ สามนอสามนอครับ ทางเทิงเป็นยังไงทางเทิง ทางเทิงมาเป็นตะเอาครับ ไปลองกระถมไว้ครับผม ครับผมพี่น้องอีกนอหนึ่งครับ นอหนึ่งนอหนึ่งขาวขาวครับ หนึ่งสอง อืม มาแล้วมาแล้วโอ้ยปตะแดง ยองตาเลยพี่น้อง หน่อขาวๆต้มแซ่บๆครับ หวานจ้อยจ้อย มีอีกบ่ครับ ครับผมพี่น้องอีกหน่อหนึ่งครับ โอ้ยจะเอาอะไรพี่น้อง เป็นจะสี่จะสี่ สับนี้เลยครับสับนี้เลย นี่ มาแล้ว ครับ ครับพี่น้อง นอนตั้งเธอเลยอยู่ครับ โอ้ย เออ วันนี้ครับพี่น้อง งาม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 เลยครับ พูดนะพูดนะพูดนะ เออ สับเลยครับสับเลย มาแล้วโอ้ยหน่อบักงามพี่น้องนะ หน่อขาวๆครับ นี่ครับผม สุดยอดเลยครับ อีกหนึ่งอันครับพี่น้อง เตาขางซ้ายนี่ยังหน่อยอยู่ครับผมพี่น้องเอาไว้ก่อนเราเอาตอนี่ครับ เตานี้เตานี่ครับหนึ่งสอง อืม เต่าขาวๆครับเพิ่นนอนมาครับ เขานอนเอดเลดมาครับ นี่ครับอีกตาหนึ่งครับผม อ๋อ บักใหญ่พี่น้อง อุ้ยเต่าแบบอ้วนเลยครับ ตรงนี้ครับ แบบอ้วนแบบอ้วน อ้วนอ้วนเลยครับ อีกตาหนึ่งครับ ตานี้ก็อ้วนอวบดีครับผมหนึ่งสอง อ๋อ มาแล้วมาแล้ว นั่นใดเฮาบ่นี่เฮาก็เอาไปแกงเฮาครับผม นั่นใดเฮาบ่ได้ส่งเฮาก็เอาไปแกงครับ ทุบแกงทุบแกง นานๆกินทีมันก็จะแซ่บจะแซ่บ โอ้พี่เดียครับอันนึง อืดอันนี้แห้งบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งครับแต่เงาครับ แต่เงาเห็นแต่เงาครับ นะ ตานี่แห้งไงพี่น้องบวบๆเลยครับ ตาสมลำ หนึ่งสอง อืม อุ้ย อ้วนๆเลยครับ อ้วนๆเลยครับพี่น้อง อ้วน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  สุดยอดครับ นี่ตาหนึ่ง ตาหนึ่งตาหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เอาหมดเอาหมดครับ ครับนี่ต้มนอซ้ำนี้แห้งแซ่บครับผมพี่น้องอ่อนๆหน่อยๆ เป็นคำเป็นคำไปเลยครับ อันนี้อันนึงพี่น้อง น่าจะแม่นอยู่ครับ น่าจะใช่อยู่ครับ นี่อีหลีอีหลีพี่น้อง โอ้ย โอ้ย สับเปิลสับเปิลอีกแล้ว ครับสับเปิลเห็นพี่น้องเอ้ย ตาเสียดายอ่อนๆเลย อยากจะร้องไห้ดังๆนะครับ ก็อยากได้รางวัลตุ๊กตาทอง ทำไมทำไม เคลียร์อีกก่อนครับผมพี่น้อง มีอีกบ่มีอีกบ่ หมดแล้วครับมาแถบอ่ะ นะครับผมบ่าวบอยสับออกมาเมื่อกี้ครับ ได้หกอันครับผมแบบงามๆครับ เดี๋ยวไปติดตามกันอีกครับผม นอนหนึ่งครับพี่น้องครับ หนึ่งเต่าหนึ่งเต่าครับ มาแล้ว ครับผม น้องครับเบิ้ง นอนนี่ครับ อุ้ย ความใหญ่อยู่นี่อยู่นี่หมดเลยครับ หนึ่งสอง อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อืม บ่ถนัดเด้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อุ้ย นะครับผม งามแต่งามว่า อีกครับนอนหนึ่งครับ ครับผม แตกตาเพอเวอร์ออกมาครับ หนึ่งสอง โอ้โอ้ ดามเสียมมันงัดข้างบนผมครับผม ครับ ดามเสียมยาวครับ เพราะว่าเขาเอาไว้สับสับกอไผ่ที่มัน เขายาก ก็เลยเอาดามยาวมากครับผมพี่น้อง ครับผม ครับ เอ้ยปลายสีชมพูอ่องตองเลยครับผม นะ ขออนุญาตแคปเจอร์ อ้าว นะครับ หนึ่งสอง มาแล้วมาแล้ว อวบๆเลยครับผมพี่น้องครับ นี่ครับหมดแล้วครับ ครับผมพี่น้องอีกนอหนึ่งครับ หนึ่งข้างในครับหนึ่งสอง นี่ อ้วนมาแล้วครับอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนมาแล้วครับเนื้อเยอะเยอะอ้วนอ้วนมาแล้วครับ นะครับผมพี่น้อง นะครับ เนื้อเยอะเยอะอ้วนอ้วนมาแล้วครับ ครับผมพี่น้องอีกนอหนึ่งครับ ขาวขาวครับขาวขาว ขาวขาว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว พี่น้องครับ โอ้ยนอนนี่ขาวๆเลยพี่น้อง ขาวขาว เออ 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 อยากฐานก่อนครับทางมองเขาก่อนครับ ครับผม อึ๊บอึ๊บโอ้ค่าตัวบาท ในมองนี้ได้ปะนี่ ค่าตัวพวกสัตว์ต้องพุ่นวะ สัตว์ต้องพุ่นได้เลยเด้นี่ ท่านี้มันท่าตัวพอดี ไปสัตว์ต้องพุ่นครับผมพี่น้องครับ จักที่ได้หลาย ครับผมพี่น้องครับ เปลี่ยนหมองเอาครับ อันนี้ก็จังที่ถือข้างท่านครับจังที่ได้เนาะ ไม่ครับ เพราะฉะนั้นเป็นตอครับผมพี่น้อง รับบ่ได้ นี่ทางสียังงามพี่น้อง ครับผม สับอีกไหมครับ นี่ ถ้าไปเอาฟังผมจะได้สับยูซื้อผีครับผมพี่พี่น้อง สับยูซื้อผีเลยนี่ครับตัวหัวตอครับนี่ มันก็สิอยู่ตัดมาอย่างสี่ครับ ตัดมาอย่างสี่อันนี้เขามาสับตั้งทีเขาก็ได้หลายเติบด้วยครับ นะ ไม่น้อยๆครับผมพี่น้อง นะครับ ขาวคอนล่อนครับผมพี่น้อง ไปติดตามกันดีครับผม ครับผมพี่อีกหนอนึงครับ โอ้ยหน่อไม้บ่ทันได้หลายยังว่าบ่าวบอยบ่ทันได้อยากไอ้ลงเบอร์โทรที่อยู่ไว้ให้กันครับผมพี่น้อง หน่อไม้มันยังอึดอยู่ครับ มันสิรับเป็นฟรีออเดอร์ไว้ซะส่วนใหญ่ครับผมพี่น้องที่รอได้บ่ครับ รับมานี่ก็หลายกิโลแล้วครับผม ยังบ่ทันได้มีให้เพิ่นอยู่ครับ เออ ครับ หนึ่งอันหนึ่งอัน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม ครับผมพี่น้องครับ นอหนึ่งครับอีกนอหนึ่งครับ พี่ สวยๆครับ ชัวร์ นี่ สวยงามตามท้องลายครับพี่น้อง งาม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  งามงาม ครับผมพี่น้องครับเปิดนอนนี่พี่น้อง จะเอาอะไรพี่น้องนอนนี่ ป๊าด เสียมจะบบินบ่เนาะ ต้องว่าเป็นยังครับเสียมดีอยู่ พูดแล้ว อุ้ยนอนนี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วจ้า ปลายออกได้แต่กกไม่ได้ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันคางานพี่น้องคือจะเอาออกได้ เออเออโอ้ น้ำเสียบจิตจะแห่บานต้องเสียบดากกระพงกัน อึดโอ้ยมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ยเอาน้ำไม้โน่เดี๋ยวจะมาปวดแสบปวดร้อนเดี๋ยวพี่น้อง ก็ต้องถือน้ำมนต์นี่แหละ <laughs> ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ป้าบอกเปลี่ยนกับตาหน่อยบักง่ายมาเบิ่งพี่น้อง เกือบเต็มตา เต็มตาครับซ้ำเต็มตาเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย มื้อนี้หน่อไม้งามงามครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผม หน่อไม้กะที่พี่น้องซักไว้ก็สิเฮ็ดประมาณมื้อสองมื้อพุ่นละครับผมจังสิได้ส่งให้แม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับไว้คอยพบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ